สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนชวนมาตีผึ้งเนาะผมลองขึ้นไปแล้วรอบนึงผมขึ้นไม่ได้ ผึ้งก็อยู่สูงเหมือนกัน นะครับผมเลยให้เพื่อนขึ้นแทน ไม่ว่ากันนะครับผมผมเป็นคนเป็นไงที่ว่า เคยไปตีกระช่างโอ้มันปวดส้นนะครับมันก็ดืบไม่ได้ชอดทอดนู้นอ่ะ ไม่ได้เอายามากินด้วย วันนี้กันมากัน สี่ห้าคนนะครับผมก็มาน้องชายด้วย
สวัสดีครับ
แล้วก็เจ้าตัวเล็กนะครับผม
สวัสดีครับ
ได้ยินแต่เสียงนะครับผมขี้เกียจ <laughs> ไม่อยากขยับกล้องครับผม ผึ้ง เดี๋ยวจะให้ดูครับ
เลยนะบอย
สูงเลยนะครับผม นี่ครับผม หลังใหญ่เลยแต่ ผมคิดว่าหน้าเต็มแผ่นนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเขาบอกประมาณยี่สิบวันแล้วแต่น้ำนี่ลุ้นหน่อยเพราะมันไม่ค่อยโป้งนะครับผมแต่เพื่อนผมอยู่นู่นแล้ว นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปยาวๆนะครับ อ่าเพื่อนผมกำลังเกียม กำลังแต่งหน้ากากอยู่ยังแต่งไม่เป็น <laughs> ขอป่ะเนี่ย เอาเลยไหมเนี่ย ขอไหม หน้าเนี่ยเอาป่ะ ขอเลยหรือขอยืม อ๋อขอเลยนะครับผม ไม่เป็นไร อยากได้เอาไป ไป ก็ลุ้นกัน
ร้อยห้าสิบครับ ส่งถึงที่ด้วย
เอาก็จุดครบแล้วนะครับผม
โอ้ยโดนว่ะเฮ้ย
นี่ครับ
เออโดนที่พึ่งพอดีเลย
ไม่ถูกว่ะ ไม่ถูก
ซ้ายมือหน่อยเอ๊ะ
ไม่ถูกว่ะ
ต้องบนๆหน่อยพี่
โมบายบอกกูสุดแขนแล้วเด้อ มันไม่แตกแล้วอ่ะ
ผึ้งก็อยู่นี่นะครับ
พอมันเห็นได้แล้ว
ครับรถนะครับวางโรยเชือกมาโรยเชือกมาข้างล่าง นี่ครับ โรยไม้พีโอนะครับ ก็สูงอยู่นะนี่
แสดงไม่ได้ดูคลิปกูเนี่ย
นี่
ถ้าดูคลิปกูจะเป็น
ลวง
เดินขึ้นไปนะครับ
ดูไปเลยดูไปเลย กูว่าถังเต็มลังว่ะ
เฮ้อหนูอ่ะเต็มหัวน้ำก่อน
นี่นะครับ นี่
ฮะ เนี่ย
ลงแล้วครับผม
โอ้ ว้าว มันต้องไปว่ะ
ทำควันเยอะๆแล้ว
บ้านเองไปอยู่ใต้เอ้ไปอยู่ที่ต้นกล้วยก่อน
ออกเลยนะ
ผึ้งมันดุ
ไม่ดูอ่ะมันก็ กี่นาที นั่น กี่นาทีละ หนึ่ง เออเห็นไหมบอยป่ะ
เห็นเลยนะฮะ
ไม่แตก <laughs> ปัดเลย ปัดเลยเพื่อน
ถอด บายบายบอกแล้วไปอยู่ใต้ต้นกล้วยเลยเขาบอกเพิ่งแล้ว
โบกพึ่งแล้วนะผม
ตัวเราเป็นสำคัญ
ผลักลงมาได้ไหมกิ่งผุน่ะ
เราไม่
อือหือ
ครบกำลังติดไม่ติดนะครับ
ลมมันพัด
แอ๊ะแอ๊ะ
มาแล้วมาแล้วจุด ฮะ เอาแต่ชายล่างมาก็ได้ ปล่อยกลางไว้ ทำเจ้าอีกรอบเมื่อ เอ้ยแป๊บเอ้ยใส่กลางไม่เป็นไรอยู่มึงลองเบิกให้หมดดิ อะไร
ลูกไฟ
ลองโบกให้หมดดิไอ้ปัดไอ้ มีตัวอ่อนตรงกลางไหม มันทึกยัง
มันทึกอยู่พี่
ฮะ
มันทึกอยู่
ก็ถอดนะครับผมแสดงว่าพึ่งนี่อยู่ก่อนยี่สิบห้าวันนะเอ้ยยี่สิบวัน
ตรงกลางมี
หัวน้ำใหญ่ไหม อ่า ปาด ปาดเอาแต่ชายล่างมา มีไหมตัวอ่อนกลางอ่ะ
ไม่มี
โอ้ไม่มีต้องเอาชายล่างมาหน่อยเดียว
ตอนไว้ไง
โอ้ยควันมันโดนกล้อง ฮะ เออเอาน้ำมาก่อน น้ำแล้วก็ตัดหลังมึงเอาแต่แค่กินน่ะ โอ้ยควันโดนโดนกล้อง อ่ะหมอถือครบดิ
ตอนไว้ด้วยไง เอาว่า
ฮะ
เอาตอนไว้ด้วยไง
ไม่รู้บอยจะตอนป่ะเออใหญ่ควันโดนกล้อง
ปล่อยตอนไหมอ่ะ
เขามองไม่เห็น ใหญ่โดนกล้อง ไม่ตอนแรกไม่ปล่อยห่างเชือกลงมา พอน้ำมีโอเคน้ำพอได้ ก็เป็นเดือนสี่เดือนห้านี่บึกเลย ตัดแล้วนะครับผม ก็ตัดทิ้งไว้นะครับผมเอาอีกรอบนึง
ไปพึ่งไปหาเปล่า
อ่ะปาดเสร็จแล้วเหลือโรยนะครับผม เดี๋ยวจะลงแล้ว ไม่ไหว มันเอื้อมไม่ถึงด้วย
ตัวเล็กไปรับถังนะครับ นี่ฮะ
เชือกยังพันอยู่
ลงมาแล้วครับถังลงมานะครับ
ลุงมึงด้วยเดี๋ยวไปกระชากลุงมึง
ลงมาเลย ลงเลยครับ
เชือกพันกันอยู่นะครับ อ่ะลงมาแล้วนะครับ ตัวเล็กเอามาถึงปุ๊บต้องให้พี่โยไปรับนะครับ พี่โยก็ไม่ถึงต้องต่อตัวอีกนะครับ นี่นะครับไป นี่ครับรัง
ท้ายล่างสวยๆ
รังสวยนะครับ หัวน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ
ไปเดี๋ยวรอคนลงก่อน
เดี๋ยวไป ดูงูนอีกทีนะครับ
เฮ้ยรอคนตีลงก่อน
ไปครับ
เก็บเชือก ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโหเดี๋ยวดูหัวน้ำก่อน โอ้ นู่นโอ้น้ำพอได้นะครับผมผมมองไม่เห็นเลยเนี่ยครับผมไปคนตีลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่ะว่าไงเพื่อนเหนื่อยไหม หอบ
ควายเต็มท้อง
ไปครับผมก็ได้ผึ้งหนึ่งรังนะครับผมเพื่อนพามาตีโอ้โหแต่ผมขึ้นไม่ได้น่าอายอับอายเขา <laughs> ต้องให้เพื่อนขึ้นเอง ไปครับสวัสดีครับผม ไปเนาะ
สวัสดีครับ
ไอตัวเล็ก <laughs> เอาเฮ้ย